นุชเคยทำน้ำตะไคร้ที่เคยไปสอนของกลุ่มแม่บ้าน
ค่ะ
ใช่ไหมคะวิธีการทำน้ำตะไคร้ถ้าเราจะมาทานคู่กับคุกกี้ตะไคร้อันนี้ล่ะคะ
อ๋อเราก็จะใช้ตะไคร้สดนะคะประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ต้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะใช้น้ำ น้ำสะอาดนะคะ ประมาณสองถ้วยตวงค่ะ
ค่ะ
สองถ้วยตวง สองถ้วยตวงค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ค่ะ
ไม่หวานมาก
ไม่หวานมาก เพราะว่านี้
วิธีการทำล่ะคะ
เราก็จะตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ตะไคร้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ทั้งต้นมาทุบ ต้องทุบให้มีกลิ่นออกก่อนนะคะ เสร็จแล้ว ก็หั่นเป็นแว่นๆค่ะ
ท่อนๆแว่นแบบนี้หรือเป็นท่อนอย่างนี้
เป็นท่อน เป็นท่อนค่ะ ท่อนยาวๆ เป็นแว่นเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมหั่นแว่นเล็ก
อ่าเป็นท่อนอย่างนี้นะฮะ อ่าเนี่ยฮะแล้วก็ทุบให้แตก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้มน้ำให้เดือด
ใช่ค่ะ
แล้วก็นำตะไคร้ไปต้ม
ค่ะ
ต้มประมาณกี่นาที
ประมาณสามนาทีอะค่ะ สามนาทีโดยประมาณเราจะไม่ต้มนาน เพราะว่าเดี๋ยวกลิ่นมันจะระเหยออกหมดนะคะ
ค่ะ เพราะว่าในตะไคร้นี่จะมีน้ำมันหอมระเหยถ้าหากเราต้มนานเกินไปกลิ่นแทนที่จะได้กลิ่นกลับว่ากลิ่นนี่ระเหยออกไปหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของการทำน้ำตะไคร้ต้มน้ำให้เดือดนะคะใส่ตะไคร้ทุบลงไปให้มากหน่อยใช่ไหมคะเสร็จเรียบร้อยแล้วต้มประมาณสามนาทีเอาตะไคร้ขึ้นแล้วก็ใส่น้ำตาล
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ใส่น้ำตาลทรายคนให้ละลาย
ค่ะอาจจะเป็นน้ำตาลทรายแดงได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะ น้ำตาลทรายแดงก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมชอบนะคะ
นะคะ หรืออาจจะเป็นน้ำตาลกรวดก็ได้นะคะอันนี้
ค่ะก็จะได้กลิ่นหอม
ค่ะแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นก็มาเป็นน้ำดื่ม
ค่ะ ค่ะน้ำดื่ม
นะคะนะคะอาจจะเป็นหวาน เอาไปแช่เย็นก็ได้นะคะหรือถ้าท่านผู้ชมจะทานเป็นน้ำตะไคร้เป็นแบบชาตะไคร้ก็ได้นะคะ
ค่ะ หรือ ค่ะหรือบางคนจะเพิ่มรสชาติคือไม่ชอบแบบนี้ ก็ไปผสมกับโซดา
ค่ะ
แล้วก็มะนาว บีบมะนาวลงไป เราก็จะได้เติมเกลือนิดหน่อยนะคะ
เติมเกลือ สักนิดหนึ่ง นะคะอันนั้นก็เพิ่มรสชาติเข้าไปอีกนะคะปรับเข้าไปนะคะในเรื่องของน้ำตะไคร้นะคะบางท่านบอกว่าถ้าเราจะแนะนำบอกให้ทานคู่กับคุกกี้ตะไคร้นี่หลายท่านก็อาจจะบอกมันจะกลิ่นเดียวกัน
ค่ะ กลายเป็นตะไคร้ไปหมด
อาจจะเป็น เครื่องดื่มร้อนๆแบบอื่นก็ได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราจะนำเข้าอบนะคะในส่วนของคุกกี้ที่อยู่ในเตานะคะหลังจากที่เราเข้าอบไปแล้วนะคะระยะเวลาในการอบนะคะก็จะมี ช่วงหนึ่งนะคะที่จะต้องรอเวลาถ้าหากเราเท่า
ค่ะ
ทำจำนวนมากๆนะคะเราก็อาจจะไม่ค่อยวิตกกังวลเท่าไหร่แต่ถ้าเราทำเสร็จแล้วจะต้องรอเวลาเดี๋ยวเราจะเปิดให้ท่านผู้ชมดูนิดหนึ่งว่าหลังจากที่นำคุกกี้เข้าอบไปประมาณสักห้านาทีเนี่ยนะคะ คุกกี้ก็จะเริ่ม แผ่ตัวนะคะ จากที่เมื่อสักครู่นี้สูงขึ้นใช่ไหมตอนนี้สีก็จะ เริ่มมีสีอ่อนๆแล้วมีกลิ่นหอมนะคะ คุกกี้ก็จะแผ่ตัวออกไปอีกนะคะอันนี้เราจะเข้าอบไปนะคะ นะคะ นะ สำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชม เรามีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมรายการนะคะคุณพี่เพ็ญศรีนะคะทีมงานก็มาเยี่ยมรายการเราซึ่งซึ่งถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะท่านผู้ชมว่าวันนี้เราเปิดเทอมวันแรกนะคะก็มีผู้ชมท่านผู้ชมนะคะที่ติดตามชมรายการครัวการอาชีพก็ได้มาแวะเยี่ยมชมแล้วก็คุณพี่เขาก็ให้คำแนะนำว่าในเรื่องของการทำน้ำตะไคร้นะคะถ้าสำหรับท่านที่
ค่ะ
เป็นโรคที่เรียกว่าอะไรอะนิ้วล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ให้ชงเป็นน้ำชาดื่มทั้งเช้าทั้งเย็นก็จะช่วยได้นะคะวิธีการทำ
นิ้ว นิ้วล็อกค่ะ ใช่ค่ะ
ชาตะไคร้ ก็ใช้ตะไคร้สดเนี่ยนะคะซอยแล้วก็ไปคั่วหรือไปตากเอาไปตากให้แห้ง
ค่ะ ซอยแล้วก็ไป ต้องไปตากตากให้แห้งแล้วก็นำมาคั่ว
แล้วก็ไปชง
ค่ะไปชง
นะคะก็สามารถที่จะช่วยได้นะคะเพราะในส่วนของตะไคร้เราก็บอกว่าในเรื่องของการขับลมนี่ก็ดีนะคะนะคะก็จะทำให้เลือดลมเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เดินสะดวกนะคะเราจะเห็นว่าในคนโบราณเนี่ยบอกว่าภูมิปัญญาของคนแต่ก่อนเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่าไม่ว่าถ้าเราเกิดอาการอะไรหรือบางคนเนี่ยที่ที่เพิ่งคลอดบุตรใหม่ๆเราจะเห็นว่าเวลาเขาอาบน้ำเนี่ยเขาต้องมีน้ำต้มตะไคร้
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะต้มตะไคร้แล้วก็นำไปอาบนะคะก็จะช่วยได้นะคะสำหรับคุกกี้นะคะถ้าหากเราจะรอนะคะก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงวันนี้เรามีคุกกี้ที่
สำเร็จแล้ว
อ่าเตรียมไว้แล้วนะคะเตรียมไว้แล้วนะคะ
ค่ะ
นะอันนี้เราเปรียบเทียบดูก็ได้นุชเดี๋ยววางเปรียบเทียบไว้ว่า คุกกี้ที่เราทำเสร็จเรียบร้อยกับคุกกี้ ที่ยังไม่อบอบแล้วก็ยังไม่อบนะคะสีของคุกกี้ก็จะแตกต่างกันนะคะคุกกี้ที่เรายังไม่อบสีก็อาจจะออกน้ำตาลอ่อนๆนะคะ
ค่ะ
ขนาดนี้เราใช้ที่ตักไอศครีมขนาดเดียวกันนะ
ค่ะ
นะคะที่ตักไอศครีมขนาดเดียวกันนะคะท่านผู้ชมเราเห็นว่าการแผ่ตัวของคุกกี้ก็จะแผ่ตัวออกไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเรากดก็ไม่ต้องกดให้แบนมากนะคะใช้ที่ตักไอศครีมก็จะสะดวกหรือถ้าหากท่านผู้ชมไม่มีที่ตักไอศครีมนั้นเอาช้อนมาก็ได้นะคะใช้ช้อนสองคันมีไหมคะมีช้อน
ค่ะ แบนมากค่ะ
นะคะ ช้อนธรรมดาช้อนสั้นก็ได้ค่ะสองคันก็ได้นะคะ เท่าๆกัน ลักษณะของการใช้ช้อนแบบนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวคุกกี้ที่ เอาคุกกี้สักสองชิ้นอันนี้นะคะ เก็บกลับมาก่อนค่ะ นะคะ ถ้าหากเราจะใช้ช้อนตักนะคะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ออกก่อนนะคะถ้าเราจะใช้ช้อนตักนะคะอ่านะคะบีบีซะก่อนนะคะก็จะใช้ช้อนนะคะขนาดเดียวกันนะคะตักออกมานะคะแล้วก็ใช้ช้อนอีกคันหนึ่งปาดนะคะ
ปาดให้มันเป็น
ตักออกมานะคะตักออกมาให้มันเป็นก้อนกลมลักษณะแบบนี้นะคะ นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะใช้ช้อนสองคันตักสลับกันอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
นะคะอย่างนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปวางในถาด นะคะ
แล้วก็จะใช้ส้อมกดเหมือนเดิม
ค่ะแล้วก็จะใช้ส้อมกดนะคะ ใช้ช้อนสองคันตักส่วนผสมออกมานะคะ นะคะตักกลับไปกลับมาสักสองสามครั้งนะคะพอส่วนผสมของคุกกี้นะคะเป็นก้อนกลมเราก็จะวางไปในถาดแล้วก็จะใช้ ส้อมกดใช่ไหมคะเอาละค่ะเอาแถมหน่อยค่ะเหลือเดี๋ยวอ่าค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากเราไม่มีที่กดคุกกี้นะคะท่านผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจนะคะ เอาละค่ะจะเอาที่ตะไคร้ด้วยใช่ไหมคะอ่าใหม่เอาชิ้นใหม่กันแล้วกัน
ค่ะ
นะคะ คุกกี้หลังจากที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะออกมาจากเตาอบใหม่ๆนะคะคุกกี้ก็จะมีลักษณะอ่อนหรือนิ่มนะคะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งรีบแซะนะคะทิ้งไว้สักหนึ่งอึดใจนะคะออกมานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วพอคุกกี้อยู่ตัวนะคะเราค่อยใช้ที่แซะ
ค่ะ ค่ะ ที่แซะแซะ
นะคะแซะคุกกี้ให้หลุดออกจากถาดแล้วก็นำมาวางบนตะแกรงพักขนม
ตะแกรงพักค่ะ
นะคะ คุกกี้พอเย็นแล้ว ลักษณะก็จะเปลี่ยนไป
ค่ะ
จากนิ่มๆก็จะมาเป็น
ก็จะแข็งตัวขึ้นนะคะ
อ่าก็จะแข็งตัวนะคะ พักไว้พอคุกกี้ อยู่ตัวนะคะอุ่นๆ
ค่ะ
ก็จะบรรจุนะคะถ้าหากเราบรรจุขณะที่คุกกี้เย็นสนิท นะคะหากเราทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องเนี่ยนะคะ คุกกี้ก็อาจจะได้รับความชื้นจากอากาศเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ ก็จะทำให้คุกกี้นิ่มได้นะคะ
อ่าค่ะนะคะ ในส่วนของการบรรจุภัณฑ์นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้นะคะพวกกล่องต่างๆนะคะที่
ค่ะ
นุชแนะนำไปว่าเราก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นกล่องเล็กกล่องใหญ่นะคะ
ค่ะ
ถุงนะคะ ที่เราจะบรรจุถึงเรามีกล่องคุกกี้บอกแล้วว่าถ้าโดนอากาศโดนลมมากๆคุกกี้ก็จะนิ่มใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะต้องมีถุงนะคะ สำหรับกล่องเล็กๆแบบนี้นะคะเราก็สามารถที่จะหาซื้อได้ตามร้านค้าขายที่ขายวัสดุอุปกรณ์เบเกอรี่เนี่ยนะคะรูปแบบกล่องต่างๆเขาก็จะมีมากมายนะคะ
ค่ะ
เวลาที่เขาขายก็จะเป็นรูปแบนๆนะคะเขาพับมาเวลาเราจะใช้ก็มาประกอบ
ค่ะ มาประกอบค่ะ
นะคะทำให้มันเป็นรูปทรงนะคะในส่วนของคุกกี้ถ้าหากเราจะเป็นกล่องเล็กๆแบบนี้เราก็จะใช้
ค่ะเราก็จะใช้ถุงแบบนี้นะคะถุงใสอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
บรรจุลงไปอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ถ้าเราจะเป็นคุกกี้ชิ้นใหญ่อย่างนี้ก็ต้องเป็นถุงละหนึ่งชิ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะนะคะพับด้านข้างซะอ่าค่ะถ้าเป็นถุงใหญ่พอดีถุงเล็กเราไม่มีก็มีถุงขนาดใหญ่เราก็สามารถที่จะพับนะคะ ที่จริงแล้วเราควรจะเลือกถุงให้มันพอดี
พอดีค่ะ
นะคะ อันนี้จะเป็นถุงที่ออกจะยาวไปสักนิดหนึ่งแต่ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นคุกกี้ชิ้นใหญ่ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะบรรจุภัณฑ์แบบนี้ได้แต่ถ้าเป็นคุกกี้ชิ้นเล็กๆนะคะท่านผู้ชมก็อาจจะต้องใส่ถุง แยกต่างหากก็ได้นะคะ ลักษณะเป็นถุงแข็งแบบนี้ก็ได้นะคะ นะคะลักษณะแบบนี้นะคะถ้าเป็นถุงถุงแข็งถุง มีจีบอย่างเงี้ยนะคะท่านผู้ชมก็ ทำก้นถุงให้เป็นสี่เหลี่ยมซะก่อนนะคะหลังจากนั้นแล้วถึงจะหยิบขนมใส่ลงไปนะคะอันนี้นะคะ
ค่ะ
ด้านข้างนี้เราก็จับจีบนะคะ กล่องเล็กๆอย่างนี้นะคะก็สะดวกนะคะแล้วถ้าเราจะทำขายนะคะก็ราคาก็จะไม่แพงมากนักนะคะ
ใช่ค่ะ คือถ้าบรรจุภัณฑ์เราสวยเนี่ยนะคะบางทีเราไม่จำเป็นต้องใส่ ของลงไปเยอะอะค่ะ
ค่ะ
เพราะบางทีเขาก็ขายเกี่ยวกับหน้าตาของบรรจุภัณฑ์นะคะเดี๋ยวนี้ นี่ก็ประมาณสักสองชิ้นนะคะ
ค่ะ
แต่คุณผู้ชมก็
ในส่วนของคุกกี้วันนี้นะคะหลังจากที่นุชบรรจุเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ลองมาดูสูตรนะคะเผื่อ packing ไปนะคะใส่ จะได้ทบทวนสูตรกันไปด้วยนะคะวันนี้ในส่วนของคุกกี้ตะไคร้นะคะแป้งที่เราใช้จะเป็นแป้งสาลีตาบัวแดงสองร้อยห้าสิบกรัม เราจะนำมาร่อนรวมกับผงฟูหนึ่งช้อนชากับอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ
ค่ะ แล้วก็จะมีตะไคร้ซอยคั่วบดหยาบนะคะยี่สิบกรัมค่ะหรือเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยนะคะ
ค่ะหลังจากที่ หลังจากที่เราร่อนแป้งกับผงฟูเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะใส่ตะไคร้ลงไปเคล้าให้เข้ากันนะคะ
ค่ะ
เนยสดหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมใช่ไหมคะนุ้น
ใช่ค่ะ
ตีรวมกับเกลือป่นครึ่งช้อนชาพร้อมทั้งน้ำตาลทรายแดง
ค่ะ ค่ะ
เท่าไหร่คะน้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดงหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมค่ะ
นะคะตีเนยสดเกลือป่นน้ำตาลทรายแดงจนกระทั่งขึ้นฟู
ค่ะ
ระยะเวลาในการตีโดยความเร็วปานกลางนะคะ ใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีพอตีฟูดีแล้วเราจะเติมในส่วนของน้ำ
ค่ะ
น้ำต้มตะไคร้ลงไปสามช้อนโต๊ะนะคะตีรวมกับเนยสดพอเข้ากันหลังจากนั้นแล้วก็ใส่แป้งที่ร่อนรวมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
พอใส่แป้งตีผสมเบาๆพอเข้ากันนะคะก็ปิดเครื่อง
ค่ะ
ยกลงมานะคะใช้ที่ตักไอศครีมนะคะหรือจะใช้ช้อนก็ได้นะคะสองคันตัดตักเป็นก้อนกลมวางลงไปบนถาดที่ทาเนยขาวแล้วก็ใช้ส้อมใช้ช้อนส้อมเนี่ยนะคะกด
ค่ะ ค่ะ
กดพอหน้าแบนๆนิดนึงนะคะแล้วก็วางในส่วนของตะไคร้ที่เราหั่นแว่งตกแต่งในส่วนของหน้าแล้วก็นำเข้าอบที่อุณหภูมิ
ค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเซลเซียสหรือประมาณสามร้อยห้าสิบองศาฟาเรนไฮต์ระยะเวลาในการอบก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะอันนี้ได้ สิบห้า นาทีนะคะ เอาละค่ะ นะคะ คุกกี้ที่ได้ นะคะท่านผู้ชม สีของคุกกี้นะคะอันนี้สิบห้านาทีก็ยังมีความรู้สึกว่า นะสียังอ่อนอยู่ท่านผู้ชมสามารถที่จะอบต่อได้แต่ถ้าหากสีของคุกกี้นะคะไม่สม่ำเสมอเพราะว่าเตาของเราความร้อนไม่เท่ากันท่านผู้ชมก็สามารถที่จะหมุนถาดได้นะคะ แล้วก็นำเข้าอบอีกสักนิดหนึ่งอีกประมาณสัก สองสาม นาทีใช้ได้นะคะ อันนี้ยังเหลืองไม่ทั่วกันนะคะ สำหรับในกล่องใหญ่อย่างนี้นะคะท่านผู้ชมก็อาจจะต้องทำคุกกี้ที่เป็น ถุงนะคะอาจจะถุงใหญ่กว่านี้นะคะแล้วก็ใส่ลงไปนะคะ
ค่ะ
นะคะถ้าเป็นถุงเล็กก็อาจจะสักสองถุงนะคะแต่ถ้าเป็นถุงใหญ่ก็อาจจะเป็นถุงเดียวท่านผู้ชมก็สามารถที่จะปิดฝานะคะผูกโบ นะคะใส่ลงไปอันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะคะท่านผู้ชมก็ลองดูนะคะ
เดี๋ยวนี้ก็จะมีบรรจุภัณฑ์ที่สวยๆนะคะ
ค่ะแต่ว่าบรรจุภัณฑ์ราคาสวย
รูปร่างหน้าตา
<laughs> สีสวยรูปรูปร่างดี
ราคาค่ะ ก็ราคาสูงตามไปด้วยนะคะ
ราคา ราคาก็สูงไปด้วยนะคะราคาก็สวยไปด้วยนะคะแต่ว่าบางครั้งนะคะการเลือกบรรจุภัณฑ์ที่สวยก็จะทำให้ขนมของเรา ก็มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะคะนอกจากเราจะทำทานเองในบ้านแล้วนะคะเป็นของฝากนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สามารถที่ทำฝากได้หรือถ้าหากเราจะมีรายได้ในของช่วงเทศกาลเราก็สามารถที่จะเพิ่ม เขาบอกว่าลดรายจ่าย ถ้าเราทำทานเองเพิ่มรายได้ก็ถ้าเราทำขายใช่ไหมคะถ้าเราทั้งเอาทั้งสองอย่างทั้งลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ใช่ไหมคะก็คือทั้งทำแจกด้วยนะคะแล้วก็ทำขายได้ด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหากเราจะลงทุนสักหนึ่งครั้งนะคะ
เพิ่มเลย ใช่ค่ะ ค่ะ
ในการซื้อวัสดุอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ในการทำคุกกี้นะคะหรือขนมอบต่างๆเนี่ยนะคะเราก็จะมีตั้งแต่เตาอบใช่ไหมคะเครื่องผสมอาหารหรือที่เราเรียกกันว่าเครื่องตีไข่นะคะอาจจะตีได้ทั้งตีไข่ตีเนยในการทำคุกกี้ทำเค้กนะคะถาดอบตะแกรงนะคะพายางที่แซะขนมนะคะอ่างผสมที่ร่อนแป้งอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะคะส่วนวัตถุดิบที่เราจะมาทำนะคะก็เป็นประเภทพวกแป้งสาลี
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ไขมันก็มีตั้งแต่เนยสดมีมาการีนเนยขาว
มาการีนค่ะ
ในส่วนของน้ำตาลก็จะมีน้ำตาลทรายขาว
น้ำตาลทรายแดง
น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลไอซิ่งนะคะสิ่งที่จะทำให้ขนมของเราขึ้นฟูก็จะมีผงฟูมีโซดามีแอมโมเนีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในเรื่องของความหอมก็มีกลิ่นต่างๆนะคะกลิ่นวานิลากลิ่นที่ปรุงแต่งต่างๆนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในเรื่องของความเค็มก็มีเพิ่มเกลือป่นเข้ามานะคะความมันก็อาจจะมีในเรื่องของนมผงนมสดนมข้นจืดนะคะไข่ไก่ก็จะเป็นของเหลวนะคะที่เพิ่มคุณค่าทางอาหารเข้ามา
เกลือป่นค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วนะคะเราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมในส่วนของวัสดุอื่นๆเข้าไปอย่างเช่นในเรื่องของข้าวโอ๊ตนะคะเม็ดมะม่วงหิมพานต์เม็ดอัลมอนด์
ค่ะ ช็อก ช็อกโกแลตชิพนะคะ
ช็อกโกแลตชิพนะคะหรืออื่นๆที่เราสามารถที่จะเอามาทำได้นะคะในเรื่องของคุกกี้เราเห็นว่าถ้าหากท่านผู้ชมเป็นแฟน
ค่ะ
ตัวจริงของรายการครัวกันอาชีพเราก็เห็นว่าคุกกี้ที่เรานำเสนอท่านผู้ชมไปค่อนข้างจะหลากหลายมากกว่าสามถึงสี่สิบ
ค่ะ
รายการ
ใช่ค่ะ
นะคะถ้าหากเราจะทำจำหน่ายนะคะก็ลองเลือกดูนะคะมีทั้งคุกกี้ที่มีส่วนผสมของแป้งเป็นหลัก
ค่ะ
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีส่วนของพวกธัญพืชอะไรต่างๆเพิ่มเข้ามานะคะการทำคุกกี้ก็มีหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะใช้เป็นกระบอกกดเป็นถุงบีบใช้ช้อนตักนะคะใช้ไม้คลึงและใช้พิมพ์กด
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ปั้นแล้วก็แช่เข้าตู้เย็น
ค่ะ
นะคะค่อนข้างจะหลากหลายเพราะฉะนั้นถ้าหากท่านผู้ชมที่สนใจในเรื่องของการทำคุกกี้เราก็ค้นคว้าหาความรู้ได้นะคะถ้าหาก จากรายการครัวการอาชีพไม่พอท่านผู้ชมก็สามารถที่จะค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตได้หรือจะไปเรียนตามโรงเรียนสารพัดช่าง วิทยาลัยการอาชีพวิทยาลัยอาชีวะ
ค่ะ ค่ะ
วิทยาลัยเทคนิคต่างๆนะคะที่กรมอาชีวศึกษาหรือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาของเราเปิดสอนนะคะในรายการครัวการอาชีพเราก็พยายามนำเสนอสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมนะคะสำหรับวันนี้นะคะทางรายการครัวการอาชีพนะคะ
ได้ค่ะ
เปิดเป็นวันแรกนะคะถ้าท่านผู้ชมยังติดตามชมไม่ทันวันนี้
ค่ะ
ก็สามารถที่จะไปดูได้ในวันจันทร์
ค่ะ
นะคะในวันจันทร์เดี๋ยวคุกกี้นุชดูสักนิดหนึ่งดีไหมคะเดี๋ยวจะไหม้ซะก่อนน่าจะได้แล้วนะคะกดด้านล่างเลยค่ะอ่าเลยค่ะ เอาผ้านี้ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะ จะให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าคุกกี้ที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอบออกมาใหม่ๆนะคะ
อันนี้นะคะ
หอมไหมคะ อ่านะคะมีคนยืนยันบอกแล้วว่าหอมจริงค่ะนะคะ นะคะมีทั้งกลิ่นเนยแล้วก็กลิ่นตะไคร้นะคะอันนี้นะคะ สุกออกมาใหม่ๆนะคะท่านผู้ชมทิ้งไว้สักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็แซะออกนะคะ ถาดก็อย่าลืมนะคะถ้าเราเอามือ
ต้องหาที่จับ
<laughs> ถ้าเอามือจับปรากฏว่าคิดว่าถาดยังเย็นอยู่นะคะที่ไหนได้ล่ะค่ะมือพองไปแล้วนะคะ อ่าเลยค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งนะคะนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการครัวการอาชีพก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ในเรื่องของการทำคุกกี้ตะไคร้ก็ฝากไว้ถ้าท่านมีโอกาสก็ลองทดลองทำดูนะคะวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ดิฉันเกษยายงพงพุทธาและคุณสุดารัตน์กระแสสินนะคะต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้พบกันสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ